มานะคะ นกก็จะพา กันบินเข้ารังค่ะเพื่อนๆนี่ ยายอ่อนก็ถ่ายทำให้ดูนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่แล้วนะคะ เหมือนกับตอนกลางคืนเลยค่ะช่วงนี้นะคะช่วงนี้เหมือนกับตอนกลางคืนเลยค่ะ ฝนจ้าฝน มาแล้วนะแล้วค่ะมาแล้วค่ะฝนมาแล้วค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะหลบฝนได้แล้วนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วนะคะไหลมาแล้วนะคะค่ะเพื่อนๆนะคะคาดว่าจะลงเร็วๆนี้ค่ะฝนมาแล้วค่ะฝนมาแล้ว มาแล้วจริงๆมาแล้วจริงๆนะคะมืดตึ๊ดตื้อเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ค่ะ เห็นไหมคะยายอ่อนจะถ่ายทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะคะนี่คือฝนค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะนกก็จะบินว่อนพากันเริ่มจะกลับเข้ารังนะคะเพราะว่าฝนกำลังจะมาพี่น้องคะฝนใหญ่ค่ะค่ะแกอ่อนมาเนาะค่ะภาษามาเนาะค่ะนกก็จะพา กันบินเข้ารังค่ะเพื่อนๆนี่ ยายอ่อนก็ถ่ายทำให้ดูนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่มืดตึ๊ดตื้อเลยค่ะเพื่อนๆจ้านะคะที่บ้านยายอ่อนเนาะค่ะน้องคายพลพิสัยค่ะพี่น้องจ้าตกแล้วค่ะมาแล้วค่ะมืดตึ๊ดตื้อมาแล้วนะคะทุกคนกลับเข้ารังเพื่อนๆจ้าเห็นไหมคะเห็นไหมคะโอ้น่ะเห็นไหมคะประมาณนี้นะคะ ทั้งลมนะคะลมก็กำลังมานะคะลมกำแล้วนะคะเหมือนกับตอนกลางคืนเลยค่ะช่วงนี้นะคะช่วงนี้เหมือนกับตอนกลางคืนเลยค่ะ ฝนจ้าฝน มาแล้วนะนี่นะคะยายอ่อนก็จะหลบฝนเหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะท้องฟ้ามาแล้วมืดตึ๊ดตื้อนะคะมืดตึ๊ดตื้อเลยค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะแล้วนะคะเหมือนกับตอนกลางคืนเลยค่ะช่วงนี้นะคะช่วงนี้เหมือนกับตอนกลางคืนเลยค่ะ ฝนจ้าฝน มาแล้วนะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะมืดมาแล้วมืดมาแล้วค่ะ ได้ยินไหมคะเสียงฟ้าคำรามด้วยค่ะเพื่อนๆจ้าเสียงฟ้าคำรามนะคะนกก็จะกลับเข้ารังเพื่อนๆจ้าเห็นไหมคะเห็นไหมคะโอ้น่ะเห็นไหมคะประมาณนี้นะคะ ทั้งลมนะคะลมก็กำลังมานะคะลมกำแล้วนะคะเหมือนกับตอนกลางคืนเลยค่ะช่วงนี้นะคะช่วงนี้เหมือนกับตอนกลางคืนเลยค่ะ ฝนจ้าฝน มาแล้วนะมาแล้วนะคะ น่ากลัวจริงๆนะคะเพื่อนๆจ้าค่ะ ทั้งเสียงฟ้านะคะทั้งเสียงฟ้าร้องคำรามเลยค่ะเพื่อนๆจ้า เห็นไหมคะแล้วนะคะเหมือนกับตอนกลางคืนเลยค่ะช่วงนี้นะคะช่วงนี้เหมือนกับตอนกลางคืนเลยค่ะ ฝนจ้าฝน มาแล้วนะแล้วนะคะมืดตึ๊ดตื้อมาแล้วนะคะมืดตึ๊ดตื้อมาแล้วคาดว่าจะลงเร็วๆนี้นะคะโอ้โทษโทษโทษทั้งเสียงฝนทั้งเสียงฟ้าพี่น้องจ้านะคะฟังดูเอาเองนะคะเพื่อนๆเนาะค่ะเพื่อนๆฟังดูเอาเองค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องมา ฝนจ้าฝนนะคะฝนมาแล้วนะคะ ฝนมาแล้วมาพร้อม เมฆ นะคะไหลมาแล้วพี่น้องจ๋าเหมือดมืดมาแล้วนะคะ น่ากลัวจริงๆนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะทั้งเสียงฟ้านะคะทั้งเสียงฟ้าร้องคำรามเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เห็นไหมคะมืดตื้อๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋านะคะที่บ้านยายอ่อนเนาะค่ะหนองคายโพนพิสัยค่ะพี่น้องจ๋าตกแล้วค่ะมาแล้วค่ะมืดตื้อๆมาแล้วนะคะทุกคนมืดตื้อๆเลยค่ะเพื่อนๆจ๋านะคะที่บ้านยายอ่อนเนาะค่ะหนองคายโพนพิสัยค่ะพี่น้องจ๋าตกแล้วค่ะมาแล้วค่ะมืดตื้อๆมาแล้วนะคะทุกคนฝนกำลังจะมาแล้วค่ะท้องฟ้ามืดมาหมดนะคะทำให้มีนกค่ะบิน แล้วค่ะมาแล้วค่ะฝนมาแล้วค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะหลบฝนได้แล้วนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วนะคะไหลมาแล้วนะคะนี่นะคะยายอ่อนก็จะหลบฝนเหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะท้องฟ้ามาแล้วมืดตื้อๆนะคะมืดตื้อๆเลยค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะบางพื้นที่ก็อาจจะตกแล้วนะคะแต่ส่วนที่ตรงที่ยายอ่อนอยู่นะคะกำลังมืดมาเพื่อนๆค่ะมืดมาแล้วค่ะมืดมาแล้วนะคะปกคลุมด้วยก้อนเมฆมานะคะ เห็นไหมคะนกก็จะบินว่อนพากันเริ่มจะกลับเข้ารังเนาะค่ะเพราะว่าฝนกำลังจะมาพี่น้องคะฝนใหญ่ค่ะค่ะแกอ่อนมาเนาะค่ะภาษาแล้วโอ้โทโทโททั้งเสียงฝนทั้งเสียงฟ้าพี่น้องจ้านะคะฟังดูเอาเองนะคะเพื่อนๆเนาะค่ะเพื่อนๆฟังดูเอาเองค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องมาเย็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยค่ะเพื่อนๆจ้านะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะค่ะเพื่อนๆนะคะคาดว่าจะลงเร็วๆนี้ค่ะฝนมาแล้วค่ะฝนมาแล้ว มาแล้วจริงๆมาแล้วจริงๆนะคะมืดตื้อๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะยายอ่อนก็จะหลบฝนเหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะท้องฟ้ามาแล้วมืดตื้อๆนะคะมืดตื้อๆเลยค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะดูเอาค่ะดูเอา ยายอ่อนยืนถ่ายอยู่ข้างบ้านนะคะลงเม็ดแล้วค่ะลงเม็ดแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ดำมืดมาแล้วค่ะดำมืด ฝนจ้าฝนนะคะฝนมาแล้วนะคะ ฝนมาแล้วมาพร้อม เมฆ นะคะไหลมาแล้วพี่น้องจ้าเหมือนเริ่มบินกลับเข้ารังพี่น้องนะคะนกก็จะพาลูกพาเต่าบินกลับเข้ารังแล้วค่ะเนื่องด้วยฝนจะมานะคะพี่น้องจ้าเนื่องด้วยฝนฟ้าอากาศกำลังจะมาค่ะเห็นไหมคะ ค่ะ เห็นไหมคะยายอ่อนจะถ่ายทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะคะ นี่คือฝนค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วนะคะแล้วนะคะมืดตื้อๆมาแล้วนะคะมืดตื้อๆมาแล้วคาดว่าจะลงเร็วๆนี้นะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะมืดมาแล้วมืดมาแล้วค่ะ ได้ยินไหมคะเสียงฟ้าคำรามด้วยค่ะเพื่อนๆจ้าเสียงฟ้าคำรามนะคะนกก็จะแล้วนะคะ เหมือนกับตอนกลางคืนเลยค่ะช่วงนี้นะคะช่วงนี้เหมือนกับตอนกลางคืนเลยค่ะ ฝนจ้าฝน มาแล้วนะแล้วค่ะมาแล้วค่ะฝนมาแล้วค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะหลบฝนได้แล้วนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วนะคะไหลมาแล้วนะคะนี่นะคะยายอ่อนก็จะหลบฝนเหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะท้องฟ้ามาแล้วมืดตึ๊ดตื้อนะคะมืดตึ๊ดตื้อเลยค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะแล้วนะคะ เหมือนกับตอนกลางคืนเลยค่ะช่วงนี้นะคะช่วงนี้เหมือนกับตอนกลางคืนเลยค่ะ ฝนจ้าฝน มาแล้วนางมานะคะนกก็จะพา กันบินเข้ารังค่ะเพื่อนๆนี่ ยายอ่อนก็ถ่ายทำให้ดูนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่บางพื้นที่ก็อาจจะตกแล้วนะคะแต่ส่วนที่ตรงที่ยายอ่อนอยู่นะคะกำลังมืดมาเพื่อนๆค่ะมืดมาแล้วค่ะมืดมาแล้วนะคะปกคลุมด้วยก้อนเมฆมามืดตึ๊ดตื้อเลยค่ะเพื่อนๆจ้านะคะที่บ้านยายอ่อนเนาะค่ะน้องคายโพนพิสัยค่ะพี่น้องจ้าตกแล้วค่ะมาแล้วค่ะมืดตึ๊ดตื้อมาแล้วนะคะทุกคนแล้วค่ะมาแล้วค่ะฝนมาแล้วค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะหลบฝนได้แล้วนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วนะคะไหลมาแล้วนะคะ ฝนจ้าฝนนะคะฝนมาแล้วนะคะ ฝนมาแล้วมาพร้อม เมฆ นะคะไหลมาแล้วพี่น้องจ้าเหมือดมาแล้วโอ้โทโทโททั้งเสียงฝนทั้งเสียงฟ้าพี่น้องจ้านะคะฟังดูเอาเองนะคะเพื่อนๆเนาะค่ะเพื่อนๆฟังดูเอาเองค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องมามืดตึ๊ดตื้อเลยค่ะเพื่อนๆจ้านะคะที่บ้านยายอ่อนเนาะค่ะน้องคายโพนพิสัยค่ะพี่น้องจ้าตกแล้วค่ะมาแล้วค่ะมืดตึ๊ดตื้อมาแล้วนะคะทุกคนแล้วค่ะมาแล้วค่ะฝนมาแล้วค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะหลบฝนได้แล้วนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วนะคะไหลมาแล้วนะคะค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะมืดมาแล้วมืดมาแล้วค่ะ ได้ยินไหมคะเสียงฟ้าคำรามด้วยค่ะเพื่อนๆจ้าเสียงฟ้าคำรามนะคะนกก็จะแล้วนะคะมืดตึ๊ดตื้อมาแล้วนะคะมืดตึ๊ดตื้อมาแล้วคาดว่าจะลงเร็วๆนี้นะฝนกำลังจะมาค่ะท้องฟ้ามืดมาหมดนะคะทำให้มีนกค่ะบินต้น ฝนจ้าฝนนะคะฝนมาแล้วนะคะ ฝนมาแล้วมาพร้อม เมฆ นะคะไหลมาแล้วพี่น้องจ้าเหมือดมาแล้วโอ้โทโทโททั้งเสียงฝนทั้งเสียงฟ้าพี่น้องจ้านะคะฟังดูเอาเองนะคะเพื่อนๆเนาะค่ะเพื่อนๆฟังดูเอาเองค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องมาดูเอาค่ะดูเอา ยายอ่อนยืนถ่ายอยู่ข้างบ้านนะคะลงเม็ดแล้วค่ะลงเม็ดแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ดำมืดมาแล้วค่ะดำมืดแล้วนะคะมืดตึ๊ดตื้อมาแล้วนะคะมืดตึ๊ดตื้อมาแล้วคาดว่าจะลงเร็วๆนี้นะคะ เห็นไหมคะนกก็จะบินว่อนพากันเริ่มจะกลับเข้ารังเนาะค่ะเพราะว่าฝนกำลังจะมาพี่น้องคะฝนใหญ่ค่ะค่ะแกอ่อนวานเนาะค่ะภาษาแล้วโอ้โทโทโททั้งเสียงฝนทั้งเสียงฟ้าพี่น้องจ้านะคะฟังดูเอาเองนะคะเพื่อนๆเนาะค่ะเพื่อนๆฟังดูเอาเองค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องมาแล้วนะคะ น่ากลัวจริงๆนะคะเพื่อนๆจ้าค่ะ ทั้งเสียงฟ้านะคะทั้งเสียงฟ้าร้องคำรามเลยค่ะเพื่อนๆจ้า เห็นไหมคะบางพื้นที่ก็อาจจะตกแล้วนะคะแต่ส่วนที่ตรงที่ยายอ่อนอยู่นะคะกำลังมืดมาเพื่อนๆค่ะมืดมาแล้วค่ะมืดมาแล้วนะคะปกคลุมด้วยก้อนเมฆมาค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะมืดมาแล้วมืดมาแล้วค่ะ ได้ยินไหมคะเสียงฟ้าคำรามด้วยค่ะเพื่อนๆจ้าเสียงฟ้าคำรามนะคะนกก็จะเห็นไหมคะ ค่ะ เห็นไหมคะยายอ่อนจะถ่ายทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะคะ นี่คือฝนค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วนะคะ ฝนกำลังจะมาแล้วค่ะท้องฟ้ามืดมาหมดนะคะทำให้มีนกค่ะบินนะคะ เห็นไหมคะนกก็จะบินว่อนพากันเริ่มจะกลับเข้ารังนะคะเพราะว่าฝนกำลังจะมาพี่น้องคะฝนใหญ่ค่ะค่ะแกอ่อนมาเนาะค่ะภาษาค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะมืดมาแล้วมืดมาแล้วค่ะ ได้ยินไหมคะเสียงฟ้าคำรามด้วยค่ะเพื่อนๆจ้าเสียงฟ้าคำรามนะคะนกก็จะลังมานะคะนกก็จะพา กันบินเข้ารังค่ะเพื่อนๆนี่ ยายอ่อนก็ถ่ายทำให้ดูนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่ฝนกำลังจะมาค่ะท้องฟ้ามืด